เก็บเห็ดนะคะ เยอะมากค่ะ ดูสิคะเต็มเลย มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็เรียกว่าเห็ด ถ้าเป็นคนไทยที่เรียกทั่วไปเขาจะเรียกว่าเห็ดขาเหลือง หรือเห็ดสีเทา แต่ถ้าเป็นคนฟินแลนด์เขาจะเรียกว่าเห็ดซุปเปโลวาเปโรนะคะ ดูสิคะเยอะมาก มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เต็มเลย เต็มเลยค่ะ นี่นะคะ เยอะมากค่ะ เก็บแค่ที่เดียวก็จะเป็นครุแล้วค่ะ นี่ไงคะ เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ มันจะอยู่ตามอย่างนี้เลยค่ะ ป่าทั่วไป ไม่ใช่ป่าทั่วไปหรอกค่ะ เป็นป่าที่ชุ่มชื่น แล้วก็ มันเป็นป่าแบบนี้นะคะ ป่าแบบ ป่าแบบนี้นะคะ ที่ว่าเห็ดนี่มันจะขึ้นค่ะ